สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการมานั่งคุยกันตรงนี้นะครับหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยก็มาคุยกันในส่วนของการ ฝึกหัดอ่าอันนี้หรือว่าคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าจะเอาสำเนียงมาให้ให้หัดเล่นกันนะครับมาฝึกนิ้ว ฝึกฝีมืออ่าฝึกความคล่องของนิ้วของมือนะครับไม่มีกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาง่ายๆมาเล่นกันในส่วนที่เล่นเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลามากเกินไปนะครับสำหรับญาติพิณของเราไม่ว่าจะเป็นภาคไหนโซนไหนของประเทศของโลกก็ตามนะครับก็มาหัดเล่นด้วยกันได้นะครับในส่วนของการเล่นง่ายๆขั้นตอนนี้ผมจะใช้วิธีการเล่นง่ายๆนะครับก็คือ ผมจะดีดขึ้นต้นว่า ซอนแล้วก็ดีดลานะครับก็คือเอ้ยไม่ใช่ซอนขออภัยโดลานะครับก็คือช่องที่สามสายสองนะครับโด แล้วก็สายสายสองเปล่านะครับ กดโดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดีดสายสองเปล่า ก็คือขั้นแรกเล่นสายที่สองอย่างเดียวกดกับปล่อยนะครับก็คือโดกับลานะครับ ขออนุญาต แทรกวิดีโอนี้เข้าไปในตรงตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยเลยนะครับสำหรับการถ่ายคลิปคลิปนี้ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วแล้วตัดต่อเรียบร้อยแล้วพอมาเช็คดูมันขาดหายไปในส่วนต้นๆนะครับก็คือแบบนี้ครับ โดลาก่อนนะครับโดลา อันนี้มีอยู่นะครับอันนี้มีอยู่ใส่ไปแล้วแต่ว่าในส่วนที่ ในส่วนที่ ที่จากหลังจากโดลาแล้วผมไม่ได้ใส่ให้ผมไปใส่ตรงตรงที่จะจบแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ครับ นี่ครับ เล่นสองครั้งนะครับ มันจะประมาณนี้ครับเวลาเล่นเข้ากลุ่มเลยนะจะประมาณนี้ เอาไหมครับ อันตรงตืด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 เนี่ยผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากตรงนี้แล้วก็เรียนรู้ต่อได้เลยครับแต่ว่าจะเติมแค่ตรงนี้ครับ นะครับต้องเป็นจากหลังจากโดลาแล้วก็ต้องใส่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปตรงที่เราจะเรียนรู้หลังจากนี้เอาเริ่มเริ่มโน้ตเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ พอโดลา แล้วก็ ซอน ลา โด ลา ลาซอน ลาโด ลา ลา อ่าแค่แค่นี้เองนะครับสองครั้ง นะประมาณนี้ครับซอนลาโดลาลาซอนลาโดลาลาอ่าแล้วอาจารย์ก็ค่อยไปใส่ตัวที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเรียนรู้ต่อไปนะครับก็ไปเติมเลยนะครับก็คือที่บอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขึ้นโน้ตให้ด้วยอ่ะต่อมาหลังจากตรงนี้แล้วครับหลังจากตรงที่ว่า สองครั้งครับ หรือดีดเหมือนกันนะครับก็คือ อันตรงตืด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 นี่ก็คือให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมลืมใส่แค่ตรงนี้ เหมือนท่อนแรกเมื่อกี้นะครับก็คือเล มีซอนมีมีเลมีซอนมีมีอ่ะแค่นี้เองครับก็เข้าไปเลยครับ มีซอนมีมีเลมีซอนมีมีนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วค่อยไป อันนี้มีเรียบร้อยให้นะครับก็อ่ะเริ่มต้นเลยครับคือโดลา สองครั้ง อ่าแล้วไปต่อตรงที่ว่าได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ หรืออาจารย์จะต่อก็ พอตรงนี้เดี๋ยวนึกให้ก่อนนะครับ จบเลยก็ได้ครับอ่าอันนี้คือการฝึกก่อนที่จะจบก็คือเล่นวนไปวนมาให้ได้ยาวที่สุดเท่าที่ยาวได้ก่อนให้ฝึก เป็นการฝึกนะครับตรงนี้ไม่ได้เน้นจะไปเล่นอะไรมากมายแต่ว่าถ้าอาจารย์จะเอาไปใส่ในลายแห่ก็ยินดีเป็นการสนธิโน้ตขึ้นมาเองนะครับไม่ได้มีลายอะไรที่เป็น ปกติวิสัยนะครับเป็นลายที่ผิดปกติสักนิดนึงนะครับสำหรับญาติพิณของเรานะครับ ในส่วนของ การหัดเล่นด้วยกันวันนี้ง่ายๆนะครับอ้าวอีกรอบนึงครับนี่เลยนะครับอ่าเริ่มเลยครับโน้ตลอยมาแล้วนะครับเริ่ม โดลา สายสองเปล่า นะครับโดกดแล้วก็ปล่อยแล้วเป็นสายสองเปล่าเริ่ม ไปต่ออันที่สองเลยครับ อ่ะแค่นี้เองนะครับซ้ำอีกรอบนึงนะครับเพื่อความแน่ใจและมั่นใจของญาติพี่น้องใหม่ของเรานะครับอ่าเริ่มครับ โดลา ผมจะขึ้นโน้ตให้นะครับขึ้นโน้ตให้ อ่าโดลาเรียบร้อยก็เริ่มเลยครับ ต่อท่อนที่สอง ลงท้ายด้วยมีสายสายหนึ่งเปล่า นะครับ แค่นี้เองนะครับก็เล่นไปเล่นมากลับไปกลับมานะครับ โดลา เข้าเรื่อง ต่อ อ่ะแล้วผมลงผมจะต่อลงท้ายให้นะครับ อ่ามันจะได้ลงไม่ห้วนจนเกินไปนะครับก็อาจารย์ก็ต่อได้เลยนะครับเล่นหลายๆรอบค่อยมาลงตรงสุดท้ายครับอ่ารับรองว่าสนุกนะครับเล่นกลับไปกลับมาแค่นี้เองก็สนุกได้นะครับสำหรับญาติพี่น้องใหม่ที่ใหม่อีหลีนะครับก็เล่นอย่างอื่นไม่ได้เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับแก้ขัดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ